โอ้ยหิวหิวหิวกินอะไรดีกว่าเจ้สั่งอะไรมากินนะ
เฮ้ยสั่งเลยสั่งเลยอยากกินอะไรก็สั่งเลยอยากกินอะไรอ่ะ
แล้วจะกินอะไรอะอยากให้สั่งเมนูอะไรนี่เต็มไปหมดเลยเนี่ย
กินเนื้อกินหมูอ่ะกินอะไรก็ได้ให้มันโอ๊ยโอ๊ย
กินเนื้อกินหมู
เออทำไมอ่ะ
อยากเหมือนกันเลย
โอ๊ยงั้นก็สั่งมาเลยเลือกเลยเลือกร้านฉันไว้ใจฉันไว้ใจ
โอเคตรงใจใจตรงกันแบบนี้เดี๋ยวจะสั่งให้เลยจัดให้มีเนื้อนี้น่ากินกะเพราอันนี้น่ากินคออุ้ยคอหมูย่างน่ากินมากโอเคสั่งแล้วจ้ะรอแป๊บนะ
ดีมาก
อุ้ย มาพอดีเลย Delivery เขามารวดเร็วดีเนาะ
เล่นสลับรายการมาเนี่ย
ฮัลโหลครับพี่กำลังออกไปรับครับ นี่มาแล้
มาแล้วล่ะ
ว จัดเต็มมาเลยคนละสามไปเลย
อุ้ยดีมาก คนละสามหรอโอ้ด
มีทั้งหมูทั้งเนื้อให้เจ้ได้ลองเลยแล้วก็เห็นว่าชอบไข่กระทะก็เลยจัดร้านนี้มาให้นะครับผม
ีอ่ะ อุ้ยตายแล้ว
นี่คือร้านเจ้าเนื้อที่สั่งมา
เจ้าเนื้อ yummy
คือร้านเนี้ยเขามีแต่เฉพาะใน Delivery เราก็เลยเอามาตอบโจทย์คุณผู้ชมที่อยากกินอาหารแบบ
อ่ะ
Delivery อยู่ที่บ้านไม่ต้องออกมากินนอกร้าน
อ่าถูกต้อง
แพ็กเกจเขาดีนะเจ้
แพ็กเกจจิ้งแพ็กเกจใจดีมากคุณผู้ชมค่ะอุ้ย แต่
เนี่ยเราคือมาแบบ สวยงามพร้อมทานแยกข้าวแยกผัก
ฉันแกะไม่ออก
คำว่าเจ้าเนื้อนะครับก็คือเหมือนคำว่าแบบเด็กเจ้าเนื้อจ้ำม่ำอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆอ่ะร้านนี้อะค่ะเกิดมาจากคนในครอบครัวเนาะเขาทำทานกันอยู่แล้วเป็นสูตรแล้วก็คุณเจ้าของร้านเนี่ยมีคุณอา
แบบ อืม
แล้วก็เพิ่งคลอดลูกคุณอาก็เพิ่งเกษียณ
ครับ
แล้วคุณอาก็เลยออกมาเลี้ยงหลานให้
อืม
แล้วอ้าวเห็นอาว่างเกินไป
<laughs>
เวลาหลานหลับอาจะทำอะไร
ทำอะไรดีนะแล้วก็เลย
นะ ก็เลยมาเป็นนี่
โอ้มาเป็นร้านเจ้าเนื้อ
เจ้าเนื้อ yummy ไปเลย
ไม่แต่ของเขาดูดีมากเลยนะมาเป็นเซตๆแบบเนี้ย
คือเมนูของลินะคะฝั่งลิจะเป็นตัวแทนของหมูก็คือจะเป็นกระเพราหมูสับซึ่งกระเพราหมูสับที่เนี่ยเขาจะใช้พริกแห้งนะคุณผู้ชมแบบรสชาติจัดจ้านอันนี้คือไข่กระทะนะคะ
ขออนุญาต อ่า อันนี้ข้าวคอหมูย่างจิ้มแจ่ว
อ่า
อันนี้ผมขอกิน
ได้
ส่วนข้าวเหนียวคอหมูย่างเหมือนกันเลยแต่แค่เป็นข้าวเหนียวกับข้าวสวย
ของดิฉัน เออส่วนฝั่งนั้นก็จะเป็นกะเพราเนื้อสับแล้วก็จะเป็นเนื้อย่าง
เป็นเนื้อทั้งหมดเลย เนื้อย่างเนี่ยอันนี้ไซส์ L สิบสองไม้นะครับผม
อ่าสิบสองไม้ แน่นๆนะจ๊ะขออนุญาตกินกะเพราหมูสับ
หิวแล้ว
อุ้ยเผ็ดแต่อร่อยอืมแต่ผัดแห้งดีมาก
ดีใช่ไหมรสชาติเป็นยังไง
มันเป็นแบบ คั่วคั่ว
อ๋อคั่วกระทะ
คั่วกระทะ ก็คืออุดหนุนร้านเจ้าเนื้อ yummy เนี่ย
อืมหอมหอม
ก็ได้อุดหนุนช่วยค่าเทอมหลานในอนาคตด้วยหลานคุณอาที่ทำอ่ยู่
ใช
อืม
นี่นะครับผมอันนี้จะเป็นข้าวกระเพราเนื้อสับพริกแห้ง
อืมอร่อยจัง
ใครที่เป็นสายเนื้อก็สั่งเนื้อมากินได้
อืม รสนะแล้วข้าวเขาอร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
ดีเนาะ
อืม เนื้ออร่อยมาก หอมพริกแห้ง
อืม
ผัดมาแห้งๆแล้วข้าวนุ่มจริง
อืม
เนื้อย่างน่ากินมาก เขาจะมาพร้อมเซตผักน้ำจิ้มแจ่วของที่นี่นะครับเลือกระดับความเผ็ดได้
อุ้ยเนื้อย่างต้องมีแบบเนาะไม่ไหม้นิดนึงอะ
และต้องมีมันด้วยนะ อร่อย
เอาอะไรอร่อย
เนื้อย่างพอมันอ่ะมันไปเจอกันย่างอ่ะ
อืม
หอมหอม หมักมาเข้าเนื้อ
อืม
คือรสชาติการหมักเขาอ่ะพอดี
เออ
ไม่ได้หมักจนเค็มหรือหวานเกินไปมันจะออก หอมหอมเค็มเค็มหวานหวานนิดนึง
อืม
พอมาเจอน้ำจิ้มแจ่วเขาอ่ะดี
อืมมันเลิศ
แจ่วเขาจะมีความเปรี้ยวมาด้วยนิดนึง
เปรี้ยวหวานเนาะนิดนึงแต่ถ้าไม่ทานเนื้อกินหมูค่ะคุณผู้ชม อืมน้ำจิ้มแจ่วอร่อย อุ๊ยอร่อยคุณผู้ชมหมูย่างของที่นี่นะคะคอหมูย่างเขาจะมีมันแทรกมาอยู่แล้วแต่ว่ามันได้ความแห้งแล้วมันได้กลิ่นการย่างแล้วพอแบบเนี่ยความหอม มันนิดๆแล้วหมักมามีความเค็มหน่อยๆลงไปเจอกับน้ำจิ้มเปรี้ยวเผ็ดแล้วก็มากินกับข้าวเหนียว รสที่เราดูกินข้าวเหนียวเยอะกว่าเนื้อย่างอีกจ้ะ
และนี่
ข้าวคอหมูย่างใช่ไหม
ใครที่แบบเออไม่ถนัดข้าวเหนียวเป็นข้าวสวยก็ได้
อืมอืม อืม
เดี๋ยวเราก็จะทำการราดน้ำจิ้มแจ่วลงไป
อ่ะ คืออยากจะบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมอันนี้อยากจะบอกว่าอย่างราคาของข้าวคอหมูย่างเนี่ยค่ะถ้าสมมติว่าคุณแบบอยู่แถวนั้นอยู่แล้วแล้วไปรับหน้าร้านนะราคาจะอยู่แค่ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นแต่อย่างที่บอกว่าพอผ่านแอปพลิเคชันปุ๊บอะราคามันก็จะสูงขึ้นราคาของเขาได้ผ่านแอปพลิเคชันมันก็จะมีความต่างสำหรับลิอะลิจะชอบสั่งกับร้านโดยตรงแล้วก็กดค่ารถแยก
อืม อืม
ไปรับเลยเพราะถ้าสมมติว่าคุณสั่งเยอะอะหารออกมายังไงอะมันถูกกว่าจ่ายแค่ค่ารถไปรับที่หน้าร้านไข่กระทะมาปูไข่กระทุ
ถูกต้อง อันนั้นหมูกระทะครับ
อย่างไข่กระทะของเขาอะค่ะเขาจะใส่ทั้งหมูยอกุนเชียงแล้วก็จะมีหมูสับปรุงรสอย่างเงี้ยผัดมาใส่มาให้อยู่แล้ว คุณผู้ชมไข่ไม่ใช่ว่าเบอร์สามนะอันนี้ไข่ฟองใหญ่ ถ้าไปรับหน้าร้านนะอันนี้สี่สิบเก้าบาท อืม
ถือว่าดีถือว่าเด็ด
อร่อยเลยอร่อยเลยอร่อยเลย จะบอกคุณผู้ชมด้วยค่ะว่าร้านที่เราเลือกมาจะเป็นร้านที่ได้รับการติดต่อตามกฎเกณฑ์ทุกอย่างก็คือในแฟนเพจของชีพจรลงพุง
ต้องครับ
แล้วก็จะต้องเป็นร้านที่ไม่มีหน้าร้านคืออร่อยโดยที่แบบเราสั่งได้เฉพาะใน Delivery เท่านั้น
เราอยากช่วยร้านที่เป็น Delivery ด้วยที่เขาไม่ไม่ได้มีทุนเปิดหน้าร้านหรือว่าอยากจะขายทางออนไลน์แล้วก็เลยส่งเสริมแล้วก็มีช่วงนี้ขึ้นมานะครับ
อืม ของอร่อยของเรามันไม่จำเป็นจะต้องออกไปบางครั้งเราสั่งเข้ามาได้
ถูกต้อง
วันนี้ก็เลยมาแนะนำกับร้านนี้นะคะร้านเจ้าเนื้อ yummy
ร้านเจ้าเนื้อ yummy ร้านเล็กๆที่ทำกันเองในครอบครัว ไม่มีหน้าร้าน แต่ความอร่อยล้นจนอิ่มพุงกันเลยทีเดียว กับเมนูเนื้อย่างโคขุน เนื้อนุ่มไม่เหนียว ทานคู่กับแจ่วของทางร้านเข้ากันสุดๆ หรือจะเป็นเมนูข้าวคอหมูย่างจิ้มแจ่วที่ใช้สันคออย่างดี หมักทิ้งไว้ข้ามคืน จนได้รสชาติที่อร่อยกลมกล่อม นอกจากนี้ยังมีเมนูข้าวกระเพราเนื้อสับพริกแห้ง หรือข้าวกระเพราหมูสับพริกแห้ง อร่อยรสชาติจัดจ้าน หรือจะเป็นเมนูกินง่ายๆยามเช้า ก็ต้องขอยกให้กับไข่กระทะกับข้าวเหนียวคอหมูย่าง ที่อร่อยไม่แพ้กัน ลิตาและปอทานแล้ว ต้องบอกเลยว่าร้านนี้
อร่อยมาก
อร่อยมาก สำหรับช่องทางในการสั่งซื้อร้านเจ้าเนื้อ yummy นะครับผมเขาสามารถไปรับที่หน้าร้านได้อย่างที่บอกนะครับผมก็คือร้านอยู่ที่หมู่บ้านศรีบัณฑิตการ์เด้นวิวซอยหกถนนบางกรวยไซน้อยจังหวัดนนทบุรีเขาจะเป็นบ้านนะไม่ได้เป็นหน้าร้านก็สามารถโทรสั่งก่อนแล้วก็ไปรับที่นี่ได้
ค่ะ อืม เออ ใช่เข้าไปรับได้
หรือว่าจะอัปเดตว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับผมไปตามใน
ค่ะ
Facebook ของเขาเจ้าเนื้อ yummy หรือว่า Instagram เจ้าเนื้อ yummy เบอร์โทรของที่ร้านครับ
อ่ะ
ศูนย์ เก้า หก สี่ หนึ่ง สี่ สอง หก เก้า สอง นั่นเองครับ
คุณผู้ชมดูดีๆใน Facebook เนี่ยจะต้องเป็นภาษาไทยก่อนเจ้าเนื้อนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่า yummy ภาษาอังกฤษแต่ถ้าใน
ถูกต้อง
Instagram จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย แล้วก็ใช้ dot อยู่ตรงกลางนะคะ ตามที่เราขึ้นไว้ถ่ายรูปเอาไว้ก่อนจะได้ไม่พลาด วันนี้ก็คืออลังการอลังกิว
มีทั้งร้านที่สามารถออกไปทานบรรยากาศดีๆอร่อยๆนะครับผมข้างนอกหรือใครที่แบบไม่อยากออกจากบ้านจริงๆก็สั่งแบบ
อ่า
Delivery ที่เราจัดมาให้แบบนี้ได้
ถูกต้อง คือในแต่ละวีคอะค่ะ เราพยายามที่จะนำเสนออาหารในหลากหลายรูปแบบให้เข้ากับไลฟ์สไตล์คนดูและคุณผู้ชมมากที่สุด อย่างวันนี้
กินนอกบ้าน
อ่ะกินนอกบ้านอยากถ่ายรูปสวยๆ
กินในบ้าน
กินอาหารจากผักออร์แกนิกต่างๆ ไปเลยร้านพรรณฝันคืออยู่ไม่ไกลถ่ายรูปได้อาหารรสจัด
ถูกต้อง
แล้วก็บรรยากาศดีมาก
ครับผม
แต่ถ้าอยากอยู่บ้าน
กินในบ้านเจ้าเนื้อ yummy ได้
เจ้าเนื้อ yummy สิจ๊ะ อร่อยจ้ะ
อ่า
อร่อยไม่ผิดหวังจะหมูจะเนื้อได้หมดเลยมีครบค่ะ
และบางสัปดาห์ทำกินเองก็มีนะครับผมห้ามพลาดจริงๆกับรายการชีพจรลงพุงของเราดีๆแบบนี้นะครับตามกันใน Facebook นะครับแฟนเพจชีพจรลงพุง
เออ
ไอ จี ลงพุง AMARIN TV รวมถึงแอปพลิเคชัน สามสิบสี่ เอช ดี App ด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วกับชีพจรลงพุงพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.